ถ้าคุณเบื่อ SUV ทรงกล่องสี่เหลี่ยมแบบเดิมๆ และกำลังมองหารถที่สะท้อนรสนิยมอันโฉบเฉี่ยวของคุณ คันนี้คือคำตอบเดียวที่ใช่ที่สุดครับ Mercedes-Benz GLC สองร้อยยี่สิบd Coupe AMG Dynamic ปี สองพันยี่สิบสอง ดูเส้นสายของเขาสิครับ หลังคาที่ลาดลงแบบคูเป้ มันให้ความรู้สึกสปอร์ต ปราดเปรียวเหมือนรถสปอร์ตยกสูง ยิ่งมาในสีขาว ตัดกับชุดแต่ง AMG Body Styling รอบคันสีดำดุดุๆพร้อมล้อแม็ก AMG ลายดาว ห้า ก้านคู่ มันคือความลงตัวที่สมบูรณ์แบบ ขับไปจอดที่ไหนใครก็ต้องมองครับ มันดูแพงและดูวัยรุ่นมาก ไฟหน้า Multibeam LED อัจฉริยะ ส่องสว่างไกล แต่ไม่แยงตาชาวบ้าน พร้อมไฟเลี้ยวตามมุมเลี้ยว ขับกลางคืนมั่นใจสุดๆ แต่ที่เด็ดจริง ๆ อยู่ข้างในครับ ทันทีที่คุณเปิดประตูเข้าไป คุณจะพบกับความอลังการของ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็น Lounge ส่วนตัว หน้าจอ MBUX Touchscreen สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อมือถือฟังเพลงผ่าน Spotify เสียงใส ๆ เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat จดจำท่านั่งของคุณ ราคา สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่หมื่น กว่าบาท คุณได้ขับ Benz Coupe ปี สองพันยี่สิบสอง ที่หล่อที่สุดในรุ่น ไมล์ หนึ่งแสน กิโล วิ่งทางไกลมาเครื่องดีเซลยังแน่นเปรี๊ยะ ใครที่ชอบความแตกต่าง ชอบความสปอร์ต ห้ามพลาดคันนี้ครับ ทักไลน์ ไอ ดี มาดูรถได้เลยครับ สวยจริงไม่จกตาครับ